สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ตอนนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ได้ยินข่าวว่า มีทีมงานนะครับจาก ต่างจังหวัดนะครับผมมาต่อนก นะครับแถวแถวนะครับก็เลยมา ลองดูซินะครับว่าจะเป็นทีมไหนนะครับมี พี่น้องเราหรือเปล่ารู้จักกันหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม ตามหานะครับว่าอยู่โซนไหนนะครับ อ๋ออยู่โซนไหนเนาะพี่น้องนะครับยังหาไม่เจอเลยครับ นะว่าอยู่มาแถวแถว แถวแถวภูเขาว่าอย่างนั้นนะครับเอาไงเดี๋ยวไปต่อครับ ใช่หรือเปล่าเนาะนี่ มาต่างจังหวัดทำไมมีมอเตอร์ไซค์มา ต่างจังหวัดก็น่าจะเป็นรถกระบะหรือว่ารถอะไร เอ้า รถคันนี้มันเอ๊มันคุ้นๆนะครับนี่พี่น้อง ฮะ ยังไงนี่ หมวกเอ้าหมวกหมวกก็หมวกผมนี่ หมวกช่องผมนี่ อืม ใครเนาะ เห็นแต่เด็กนะครับมาเล่นมาเก็บอยู่แถวนี้ครับผม เนี่ย เด็กนะ
นี่แล้ว
เอ้า เอ้า เอ้าใครดิ เฮ้ย เฮ้ยเจียนเวทเอ้าโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มายังไงนี่
ขี่รถ
ไหนว่าอยู่ปทุมแล้วนี่
ขี่รถมาครับโอ้ยสงกรานต์ก็ต้องมายามบ้านบ้าง
ฮะ โอ้โหครับผม เซียนเม็ดนะครับเซียนเม็ดมากลับบ้านนะมาเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้
เอานกมาใส่เกียร์เท่งอุยบ้านบ่ได้เด้ โอ้ไม่ค่อน
<laughs> มาถึงกี่โมงเซียน
ประมาณสิบโมงสิบโมงครึ่งครับเกือบสิบเอ็ดโมงครับ
อ๋อครับก็เลยอดใจไม่ได้หรือยังไง
อยู่บ้านมันฮ้อนก็เลยว่าออกมานอนเล่นก็เพิ่งเอานกขึ้นได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วครับ
อ๋อ โอ้โหนึกว่ามาจากไหนนึกว่าใครมาจากต่างจังหวัดนะเห็นสายรายงานว่ามีคนมาจากต่างจังหวัดมาต่อนกแถวนี้ นะครับโอ้โหเอามากี่ตอนนี่ตอนนี้
ผมผมใส่เอานกไม้มาผูกตัวเดียวครับแต่ว่าหน้าเอามาใส่ไปก่อนแล้วก็สิเอาลงให้แล้ว
อ๋อ แสดงว่าน้าก็ยังอะไรให้อยู่ตรงนี้เนาะเอานกออกฝึกอยู่เรื่อยอยู่เนาะ
ครับ ครับ
เป็นไงอากาศบรรยากาศต่างกับที่ปทุมไหมตอนนี้เทียบกัน
โอ้ อยู่นั่นก็ฮ้อนแต่ว่าอยู่นี่ฮ้อนตับแตกเลยอาจารย์
อืมนั่นแหละถึงไม่อยากออกไงนี่แหละประเด็นมันนะ
ให้มันเล่นเมื่อมือนี่ตายแท้ๆเฮาเนาะ
เนาะ อ่า
อันนี้ผมวานคำๆออกมาเล่นแก้เซ็ง
อ่า มารถนี้จะเอานกกลับไปด้วยไหมนี่นกต่อหรืออะไรเพิ่มไหม
เอาอยู่ครับ
อืม ไอ้เจ้าขันไม่พอเหรอ
บ่สิไปเอาอยู่แถวทางผาดพุ่นละ
ฮะ
สิไปเอาอยู่แถวๆทางผาดพุ่น
<laughs> โอ้ครับผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับเอ้ายังไงเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับกับเซียนเม็ดว่าบรรยากาศต่างกันยังไงนะครับนกเล่นยังไงใสเป็นยังไงลืมหรือยังกันต่อนกแถวนี้หรือติดในเมืองแล้วเป็นยังไงนะครับครับก็สัมภาษณ์ซะหน่อยครับทีนี้หลังจากที่ไปอยู่ ปทุมก็นานเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเห็นว่าไป ได้ทีมงานใหม่ที่นู่นเยอะแยะมากมายนะ
สุดยอด
อ่าก็เป็นไงบ้างเซียนไปที่นู่นนี่สรุปแล้ว
โอ้ต่างกับบ้านเฮาหลายครับ
อ่าเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังที่การเอาเอาเรื่องการต่อนกก่อนต่อนกก่อนเป็นยังไง
นกบ้านเฮานี่ว่า แบบเรื่องการใส่นี่บ่ครับ
อ่าอ่าเอาเรื่องการใส่ก่อน
โอ้ใส่นี่ มันก็คือว่าล่ะเขาเจ้าใส่น้ำสายไฟน้ำโคมไฟเห็นบ่ล่ะ
อ่า
เฮาก็ใส่เฮาก็ใส่บ่ทันเก่งคือเขาเจ้าเนาะ มันก็ มันก็ได้ไวอ่ะใส่แบบนั้นมันก็ได้ไวอีหลีครับนกถึงนกมันก็หลายน้ำเนาะ
อ่า
เฮาสายปลาไปบัดนี้โว้ย งึกๆงักๆอยู่
อ่าเห็นบ่นอยู่ว่าโอ้โหใส่แป๊บเดียวได้ย้ายใส่แป๊บเดียวได้ย้าย
เต็มที่เลยเอาไม้นึงนี่ ครึ่งชั่วโมงง่ายครึ่งชั่วโมงง่าย
อืม
ไอ้นกเฮาบ่ทันได้ขันอยู่บัดนี้
<laughs> เพิ่งจะตั้งตัวได้ประมาณสิบนาทีเพิ่งขันโยนหา
ขันโยนหา
แล้วก็ย้าย
ขันขันนกปลามันมาใกล้ๆปุ๊บเพิ่นก็ไปแล้ว เฮาเด้บัดนี้ ต้องย้ายนำเพิ่นแล้วครับ
อืม แต่ว่าถ้าเทียบกันวันนี้สมมติว่าวันนี้ไปต่อที่ปทุมกับวันนี้ต่อที่นี่คือนกที่ปทุมนี่น่าคือน่าจะเยอะกว่าใช่ไหมวันนี้
โอ้หลายกว่าครับหลายกว่าหลายเลย
อืม น่าจะมีแต้มแล้วมั้งนี่ใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เนาะ
ครับคันเป็นไปได้น่าจะมีแต้มล่ะ
อ่า อย่างน้อยก็หนึ่งแต้มแล้วเนาะ
ครับ
อย่างว่าอย่างว่าคือคือคือว่าไงว่าออกนี่ก็ต้องมีละอย่างน้อยหนึ่งละ
แม่นครับ
ตุนไว้นะครับแต่ว่าเราไปนี่ เราก็ไปใส่ต้นไม้เฉยๆหรอกมันเลยแบบได้ช้าหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่เนาะได้กว่าตรงนี้อยู่แต่ตรงนี้ก็คือบอกบอกตรงได้ว่า
แม่นครับ ยากเดือนละตัวไปเอาตีไปเลยอยู่นี่
อ่า นกก็พอมีขันอยู่นี่นี่นี่มันนั่นเฉยๆนะพี่น้องครับคือฝนมันลงเม็ดเนาะเมื่อกี้เนาะเซียนเนาะ ฝนลงเม็ดนิดนึงครับพี่น้องครับอันนี้มันครึ้มไม่เฉยจริงๆนี่โอ้โหร้อนตับแตกเลยนี่ อ่ามันเห็นว่าเซียนเม็ดมาก็เลยฝนก็เลยตก
ก็ผมผม ผมก็ฮ้อนแล้วครับอยู่บ้านผมก็เลยออกมา
ตกใส่ อ่า
ออกมานอนเล่นอยู่ข้างนึงได้ยินเสียงนกขันอยู่ทางพี่
ก็เลยอดใจไม่ไหว
ครับ
นะครับโอ้โหเอาเสื้อก็ยังใส่เสื้อเดิมอยู่นะนี่ใช่ไหม
แม่นครับเสือเก่าแล้วครับ
ไหนว่าเอาไปขายหมดแล้ว
มีมีไผซื้อ
<laughs> มีคนซื้อ โอ้โห ทีนี้นะครับเมื่อวานก็คุยเล่นกับเซียนเม็ดอยู่เนาะว่าเรื่อง บางทีนี่นกป่าเรานี่นะครับพี่น้องครับ เราเอาไปย้ายบ่อยๆนี่ มันก็ไม่ทันกิน
แม่นครับ
เนาะ เซียนบางทีเรากำลังขันใช่ไหมย้าย นะครับพอไปอีกต้นกำลังจะขันอีกย้ายอีก
มันก็คันแม่นว่าเขาเอานก นกป่าเฮานี่ไปฝึกสายไฟจังซี่แม่อาจารย์ก็ต้องใช้เวลาอีกบักโดนนะครับแม่นบ่
อ่า
จังเช่นว่าเอาคือจังว่าบักสวงนี่เอาผมก็ว่าบักสวงนี่เก่งเติบแล้วเอาไว้แม่นบ่ล่ะอาจารย์ว่าสายป่าเด้ คันไปเข้าสายเมืองนี่โอ้สิเบิ่งเป็นนกเฮาอ่อนไปเลย เพราะว่า
อืม
รถแล่นสวนไปสวนมาโอ้ยผมก็เป็นผมก็บ่ขันแม่มันด้วยกันเด้อ
<laughs> ก็คือก็ก็เลยนั่งคุยกับเซียนเม็ดครับเมื่อคืนว่าถ้าย้ายบ่อยๆนี่คือนกเรานี่ก็คือพูดง่ายๆว่ามันเสียเปรียบเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกตรงนี้ไป
แม่นครับ
อ่าก็เลยแนะนำว่าให้เซียนเม็ดนั้น หานกลูกผสมลูกเก้าห้า ไปเล่นเนาะมันจะได้แบบ
แม่นครับ
แบบว่าวางปั๊บขันปุ๊บเลยอย่างเงี้ย วางปั๊บเล่นปุ๊บอย่างเงี้ย
ขึ้นปั๊บเล่นขึ้นปั๊บเล่นสิบนาทียี่สิบนาทีย้ายสิบนาทียี่สิบนาทีย้ายเนาะ
อ่า
คันสินกป่าจังซั่นเฮาย้ายจังซั่นมันก็บ่ไหวนกเฮานำแหล้ว
ครับ ครับก็คือนกเราไม่เคยย้ายบ่อยขนาดนั้น
ครับ กรอบ
นะครับอ่าจริงๆแล้วนี่ก็อยากแนะนำนะครับเพราะว่ามันคนละสายคือเอาพูดสาย สายป่าก่อนนะครับสายป่าก่อนนี่บางทีนี่ ถ้าเราย้ายบ่อยๆมันก็ไม่ดีนะมันก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าบางทีนกมันลงไปหากินอยู่เงี้ยนะครับกว่ามันจะขึ้นมามันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยก็ต้องมี พูดง่ายๆว่าเช้านี่อาจจะสักสองไม้หรือสามไม้ตั้งแต่เช้าไปจนถึงเที่ยงนี่
แม่นครับ
น่าจะประมาณนี้ย้าย นะเพราะว่านกเราจะต้องรอจังหวะเราต้องรอจังหวะขึ้นมา นี่แหละประเด็นมันนะเนาะ แล้วมันจะเป็นการฝึกนกให้ แบบว่าพอไม่มีนกป่ามันก็จะหยุดขันคือมันติดย้าย นะนกป่าจริงๆเราไม่ควรย้ายบ่อยนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
จนกว่าจะเจอต้นเจอหมายเจอนกป่านั่นแหละค่อยย้ายไปใส่อย่างนั้นนะโอเค แต่ถ้าย้ายไปบ่อยๆมันก็ไม่ดีอย่างหนึ่งอ่ะมันจะติดนิสัย นะ
ก็คือว่าบางเทื่อ อยู่กรุงเทพมันบอก นกตัวเฮาขึ้นไปเกาะนี่ปุ๊บบ่ทันได้ขันจังซี่แต่ว่านกป่าบินมาเกาะสายไฟปุ๊บนี่ในเมื่อนกตัวเฮาเห็นนกตัวเฮาต้องคู่ต้องเล่นอยู่แล้วมันบ่ล่ะอาจารย์ว่า
อ่าอ่าอ่า
อ่ามันก็บินโฉบลงมาปั๊บมันก็เหยียบเร็วจังซี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าได้เร็วซะแม่นบ่ล่ะ
อ่าได้แล้วจริงๆถ้าคือถ้าได้ปุ๊บก็ต้องย้ายเป็นปกติอยู่แล้ว
แม่นครับ
อ่าเหมือนเหมือนสายป่าเราก็เหมือนกันพอได้จากบริเวณเนี้ยสมมติว่าได้อยู่ตรงเนี้ยก็ต้องย้ายไปที่อื่นเพื่อที่ไปหาตัวอื่น นะครับโอ้โหวันนี้ก็ถือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนเนาะเชียนเนาะฉะนั้นแล้วต้องมีลูกเก้าห้าไปสักตัว
บ่เปลี่ยนหลายครับ แม่นครับ
ลูกเก้าห้าแบบไม่ต้องเร็วมากอ่าหาให้มันแบบคล้ายป่ามากที่สุด
บ่ซั่นก็ บ่ซั่นก็ต้องคันสิลูกปลาลอยอีหลีก็ต้องรุ่นบักอายุต้องรุ่นบักอ่างพุ่นละ
อ่าเก่าๆนี่ใช่ไหม
ครับต้องเอาแล้วเก่านี่ก็บ่แม่นว่าไปเฮาสิได้เลยเด้ว่าอาจารย์ว่าไปแล้วเฮาก็ต้องได้ไปฝึกที่นั่นอีก
อ่าอ่าใช่ ใช่ครับไปเปลี่ยนสายอีกไปไปคือไปคือไม่ใช่ไปเปลี่ยนสายคือไปเปลี่ยนการการย้ายเร็วขึ้น
ครับ
นะนกเราเคยเล่นตั้งแต่เช้ายันเย็นนี่ให้มากสูงสุดเช้าสามบ่ายสามแค่หกไม้เนาะเสียเนาะถ้าถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะ
เต็มที่เลยล่ะไปเอาหกไม้แต่ว่าส่วนน้อยก็จะมีสามไม้สี่ไม้เต็มที่เนาะ
อ่า อ่าเต็มที่นะยิ่งถ้าเป็นสายปีนสมัยก่อนนี่
ต้นเดียวแล้วเลย
บางทีก็ต้นเดียวบางทีก็เช้าต้นหนึ่งแล้วก็บ่ายอีกต้นหนึ่งก็จบ เนี่ยมันมันมันจะต้องไปฝึกตรงนี้ใหม่ นะฉะนั้นแล้วก็ต้องหานกที่มัน จัดจัดตั้งนิดนึงวางปุ๊บขันปั๊บ อ่าแล้วก็ยิ่งเข้าต้นไม้ก็ยิ่งยากทีนี้กว่าจะเหยียบ
แม่นครับ
เนาะ โอ้โหครับนี่แหละก็คือ ต้องปรับเปลี่ยนนะฉะนั้นแล้วต้องมีลูกเก้าห้าไว้สักหนึ่งตัวนะครับเวลา
คันแม่นว่าคันแม่นว่า มีลูกก็หาอีกตัวนี่ห้วย สายไฟสายหยังใส่ดะคือกันแหละผม
อืมครับครับครับนั่นแหละ เนาะมันก็อย่างว่าแหละมันคนละสายนะครับก็ต้อง มีนกสายนั้นบ้างสายนี้บ้างนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดา นะแต่ถ้า เราเล่นเอาตัวเดียวไปเนี่ยก็ก็มันก็ฝึกได้แต่มันก็ช้า
แม่นครับซาเลยแล้วแล้วนกเฮาบ่ทันได้เกณฑ์นำบ่อย่างนั้นนี่บักขันก็บ่ทันเกณฑ์ก็ถือว่าเป็นนกฝึกอยู่นำบ้านเฮาเนาะ
เนาะ อ่า โอ้โห
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกก็ สิไปหาเลาะเอาทั้งพาดทั้งหยังห้าวไปเลย แต่ว่า สิเอาเอาทางพาดนี่เอาฟังนี่เด้เอาฟังปตทฟังขาเข้ากรุงเทพฟังขาออกบ่เอาเด้
ครับผมโอ้เนี่ยครับตอนนี้ร้อนอบอ้าวพี่น้องครับฝนฝน ลงเม็ดไปฝนลินนะนะพี่น้อง นะครับเมื่อกี้ขี่มาเห็นดินมันเป็นเหมือนฝนลงนะครับตอนนี้ก็กลับมาอ้าวอีกแล้วแต่ไม่มีแดดเฉยๆครับฟ้าครึ้ม นกก็พอมีขัน นะครับ เจ้าเสียงใหญ่ใช่ไหมฝั่งนู้นเนาะเสียงเนาะ
แม่นครับ
เสียงใหญ่ฝั่งนู้นนะครับตัวนี้
บ่ทันได้ยินโยนเลยมันมีแต่เหียกจังซี่ล่ะ
อืมนั่นแหละนกนกที่ว่าไอ้ตัวหนึ่งของน้ามาใส่เสียงอยู่ตรงไหนนะ
ใส่อยู่ตรงคู่สาเลยครับอาจารย์
อืมขันขันได้ยังตอนนี้
ลงมาใส่ตั้งแต่บ่ายพุ่นแล้วครับ
อืม
ขันแล้วล่ะ ตอนผมมาผมก็ได้ยินมันขันอยู่ยกนึงแล้วแต่ว่าบักที่ผมเอามานี่
อ่า
ยังไม่แหกปากร้องเลย
เออเป็นนกใหม่ใช่ไหมตัวนี้
ครับไม่ขอพระเนี่ยที่แรกเลยครับแต่ว่านกอายุดีแล้วครับสองปี
อ๋อเพิ่งเข้าพระเนียดครั้งแรกเลย
ครับ
ถ้าขันเนี่ยได้กลับไปอยู่ปทุมด้วยแน่ๆ
คือสิบ่ได้ไปหรอกครับมึงเลย
<laughs> โอ้โหเห็นว่าไปเจอทีมงานใหม่เยอะไหมเซียนตรงนั้นคนเล่นเยอะไหมแถวนั้น
อุ้ยหลายอาจารย์หลายแห่งต่างคนคนแบบคนต่างจังหวัดอิหยังมากสิเนาะแล้วคนจนมาคนจะ
อืม
สิรู้จักกันก็ติดตามจากช่องเดียวช่องที่อาจารย์วิทย์นี่ก็
อ่า
ติดตามช่องอาจารย์ ก็พาไปหาบายใช่อาจารย์แหม่มก็ติดตาม แล้วก็มี ผู้เดียวบักก๊อตคนขอนแก่นคนหนองสองห้อง ละก็ติดตามน้ำอาจารย์ติดตามช่องอาจารย์นี่แหละ
อ่าตอนนี้ก็แยกย้ายกันใช่ไหมตอนนี้แยกย้ายกันกลับบ้าน
ครับ
อ๋อครับ อ้าวยังไงก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผมด้วยหน้าที่การงานเนาะ อ่าเดี๋ยวนู่นแหละอยู่ตัวนู่นแหละค่อยให้ค่อยกลับมาเล่นมันก็ไม่นั่นง่ายหรอกนกไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ นะครับผมเอายังไงเดี๋ยวรอลุ้นเนาะว่ามันจะยังไงรอลุ้นว่านกป่าจะ
แม่นครับ
ขันหรือเปล่า <laughs> โอ้นกต่อใช่ไหมโอ้เอานกลงแล้วพี่น้องครับมาถึงอ่า
นกตัวนกตัว
เถียงนาเชียนเม็ดเรียบร้อย ให้เชียนเห็นทำหน้าเหนื่อย
เมื่อยอีหลี โอ้ ตายตายตาย
นี่นแหละตัวไหนเมื่อกี้ที่เอาไปเมื่อกี้นี่ตัวนี้ใช่ไหม
นี่เด้ครับ
อันนี้เป็นนกฝึกหรือนกนกต่อ
ได้นกสองตัวครับ
โอ้ นี่เหรอ
ทายขน
สองตัว อืมเดี๋ยวลงมาดูนะครับ เจ้าอะไรนะเจ้าชื่ออะไรนะเจ้า
หมอมีชื่อแล้วครับนกเสียงนี้ไหม
ยังไม่มีชื่อ อืม อืม โอ้ยขนมันยังนั่นอยู่เซียน
โอ้ขนไปลอยไปลอยเต็มอยู่
อ่าเนี่ย นี่ปีกฝั่งนี้ก็จะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่แล้วนี่ <laughs> เอานั่นแหละนกต่อตัวนี้นะอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อันนี้เขาเนี่ยที่แรกท่าน
อ๋อ อันนี้ได้สองตัวแล้ว
ครับ
ครับผมมา
มีตัวนี้แหละได้นกสองตัว
ครับนกมันยังไม่นั่นเท่าไหร่ครับนกมันถ่ายขนยังไม่เต็ม
นี่ตัวที่ผมได้อยู่ ที่โอเคได้อยู่ต้นข้อที่อาจารย์ออกไปถ่ายคลิปอะที่ว่าไล่ข้อหน่อยไปนิดนึงที่ผมได้ยินเสียงเลย
อ๋อนี่เหรอนี่เหรอ เป็นไงแล้วตอนนี้
ตอนนี้มันถ่ายขนบ้านแล้วตัวอาจารย์
โอ้เป็นขนไหนล่ะ
นี่
โอ้นี่เหรอ
แม่นครับกุ้งเดียวเสียงเล็ก
อืม ไม่ใช่ตัวทิ้งทวนนะนี่ใช่ไหมตัวที่จะไปปทุมเอ้ยไปได้ไหมไปทำงานได้ไหมตัวนี้
โอ้ยอายุบ่ดี
ฮะ
อายุบ่ดีบ่ได้ไปแล้ว ไอ้นกอายุดีๆส่วนหลายอยู่ทางผาดตัวเก็บไว้อยู่
<laughs> เออเนี่ยนะครับ ที่วันนั้นเข้าแบบไปคุยกันแป๊บเดียวเนาะเซียนเนาะ
ครับ
นึกว่าไม่เหยียบนะตอนแรกนะครับพี่น้อง ที่ผมไปหาเซียนเม็ดตอน นะครับโอ้ถ่ายขนแล้ว
ครับ
อืม ตัวผู้หรือตัวเมียล่ะเซียนเนี่ย
โอ้ยตัวผู้อาจารย์ลงขยับปีกเลยก่อนไทยขน
ฮะ ใช่ไหมอืม
แม่นขึ้นเร็วอีหลีนกตรงนี้
อืม ก็ยังดูไม่นั่นครับไม่ชัดเท่าไหร่มัน ไม่ดูหรอกเห็นเซียนเม็ดว่ามันขยับก็ขยับนะครับ ขยับหาตัวผู้เดี๋ยวใช่ไหม
น่าสิประมาณนั่นแหละ
<laughs> ขยับหาตัวผู้นะครับ อ่าเอาเนี่ยแหละอีกตัวหนึ่งเอาเข้าหรือยังล่ะเข้าเป็นเอาเข้ากรงหรือยัง
เขาแล้วคุณนะครับ
เอาเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะนี่นี่ใช่ไหมที่ว่าเข้าพะเนียดครั้งแรก
แม่นครับ
อืม
เออแดงยิ่งครึ่งปีก
โอ้ครับ เออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรออกครั้งแรก นะครับเป็นเรื่องธรรมดา ครับอาจตกใจด้วยไม่เห็นหน้าด้วยครับคนแปลกหน้าเนี่ยนะเป็นธรรมดาครับนกอู้ตัวนี้ ตัวนี้สวยนะเซียนนก แน่นเลยนก
นกหน้าอาจารย์นภัสดิ
ฮะ
นกหน้าอาจารย์นภัส
อ๋อตรงเลยที่เราใส่ไปเมื่อกี้ใช่ไหมอืมครับ โอ้โห ฝั่งขวาใช่ไหมปีก
แม่นครับ
ปลายปีกแตกครับไม่เป็นไร นี่แหละจะได้รู้ครับจะได้รู้ แต่ว่ามันก็นิ่งดีแต่ว่ามันเข้าไปเนี่ยเนาะเสียเนาะ
แม่นครับ
ก็เป็นธรรมดาครับโอ้ เอาละ ตัวนี้เซนเมตรใช่ไหมต่อได้ใช่ไหมตัวนี้
หามึงเอ้ยบัวครับนก
ฮะ อู้เกือบพี่น้องครับ
นกหน้า อืม
เกือบครับผม เกือบหลุดซะแล้วนี่
ลาแล้วแก้วตา
<laughs> เกือบเหลือแต่ชื่อได้ฝึกครั้งเดียว โอ้หลุดนะครับโอ้โหซี่ซี่กรงตรงเนี้ยประตูนี่หลุดนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้โห นะครับถ้ามันแบบปกติมันบินแล้วนะครับนี่ <laughs> นี่มันเหนื่อยเฉย
แต่ตอนนี้มันไม่ปกติ
ครับผมเอาละครับก็ถือว่า ไปที่ไหนก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะเซียนเนาะก็ยังอยากเล่นอยากต่อเหมือนเดิมนะครับผมคนรักนกก็อย่างนี้แหละก็ถือว่าครั้งนี้ออกมาเล่น
นั่นครับโอ้
ไม่ได้ออกมาสักทีนะพี่น้องตั้งแต่รู้จักเซียนเพชรมาครับไม่ได้ออกมาตรงนี้สักที นกก็จะอยู่ตรงนี้นะครับน้าก็จะเลี้ยงให้เนาะเซียนเนาะ
ครับ
ครับเนี่ยอยู่นะครับข้างบนก็มีตรงฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ ก็คงจะ ดูไม่หมดนะครับแล้วเราก็คงจะเข้าบ้านแล้วนะเซียนเนาะเดี๋ยวยังไงกลับวันที่เท่าไหร่นะ
สิบหกบ่สิบหกกับสิบเจ็ดนี่แหละครับ
อ๋อสองวันนี้อ่าอย่างน้อยเราก็ ไปเล่นป่าสักสักวันเนาะ
ไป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 
อ่า มีนกต่อไหมล่ะ อ๋ออยู่ข้างบน
นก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 ตัวหรอกนกฝึก บ่ทันได้นกแก้ตัวหรอก
อ๋ออยู่ อยู่บนบ้านใช่ไหม
เฉลยเฉลยเฉลยบักริวที่อาจารย์อาสาแล้วมันไปพวกตัวที่สอง
อืม ครับผมเอ้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะเซนเม็ดเนาะ ก็เซนเม็ดได้พักผ่อนไม่พักเลย มาถึงปุ๊บเอานกเข้าพะเนียดเลย
โอ้ยสินอนมันก็ขันให้ได้ยินเนาะ ไปรู้แล้ว
<laughs> เอาละครับพี่น้องครับก็ถือว่ามาเยี่ยมเยียนนะครับทีมงานนะครับสักหน่อยคงจะต้องไปสู้งานอีกเหมือนเดิมนะครับก็ธรรมดานะครับคนรักนกไปอยู่ไหนก็ขาดไม่ได้นะครับ ก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับเซียนเมธไปความท่านไม่เป็นไรครับ
ครับ